มานะคะ มาช่วยกันนะคะ ยังเหลืองานอีกเยอะเลย
ค่ะ
ค่ะ ก็ยังเหลืองานอีกเยอะเลยนะคะ ก็บุญแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆค่ะ ก็ใครสะดวกเรียนเชิญนะคะ มารับบุญด้วยกันค่ะ
อ่ะแม่อ้ำแม่อ้ำ เรียนเชิญ
มานะคะ ใครใครว่างๆก็มานะ ก็มาช่วยกันค่ะ วัดเราจะได้เป็นวัดสว่างไสวัยพร้อมที่จะต้อนรับชาว Denmark กันนะคะ เข้ามาแล้วก็เห็นแล้วก็ปลาบปลื้มประทับใจกันเนาะมานะวันสุดท้ายแล้วนะคะพลาดรับบุญใหญ่ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ โอเคนะคะ มาช่วยกันรับบุญนะนี่เห็นไหมยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผู้จัดการเราก็สั่งงานเห็นไหมเนี่ยตอนนี้คนนี้เป็นแลลิ่งนะตอนนี้คือจบออกไปนี่คือเปิดร้านได้เลยนะคะ
บรรจุไม่ยังไม่บรรจุไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อบรรจุบ่ได้บ่โอ้ย
บรรจุบ่ได้บ่ผ่าน
มีข้าวเหนียวมี เป็นข้าวจี่ปิ้งด้วยนะจ๊ะ
โอ้ my god บ่เคยกินได้เขาจีเนี่ย
มาด้วยจ้า
โอเคค่ะ
ปิ้งย่างจ้า <laughs> ไม่รู้จะว่าไง
ถูกต้องค่ะแม่นิด
ปิ้งย่างแล้วก็
แม่นิดช่วยหน่อยค่ะ
มีอะไรบ้างคะปิ้งย่างมีหมู
มีอะไรมั่งคะ
มีสเต็กหมูมีสเต็กเนื้อมีฮอทดอกมีขนมปัง
ค่ะ
ฮอทดอกจะพูดดังค่ะเดี๋ยวมาน้อย
โอเคแม่ ตามนี้นะ แม่ครัวก็เตรียมพร้อมค่ะ
แม่นิดช่วยหนูหน่อยค่ะ
บรรยากาศข้างนอกตรงนี้นะคะ เราจัดโต๊ะรอท่านผู้ชมบ่แม่นเราจัดรออันหมู่คณะเฮาในกลุ่มเด้อค่ะเด้อมาให้เต็มเลยค่ะเนี่ยเห็นบ่โต๊ะมันสินั่งบ่พอได้นี่ค่ะ มาเด้อเนี่ย โอเคค่ะ รีบๆนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันจบนี้ค่ะ See you see you.